ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งทางจังหวัดนราธิวาสกำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดทองดีประชารามอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส ทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสขอเชิญชวนส่วนราชการหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาคมชมรมมูลนิธิทุกแห่งพ่อค้าและประชาชนร่วมทำบุญพิธีทอดผ้าป่าโดยสามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสเลขที่บัญชี เก้าศูนย์ห้า สาม หกศูนย์เก้าสี่สาม หนึ่ง ชื่อบัญชีพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนโครงการเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยของจังหวัดนราธิวาสและสำเนาใบโอนเงินส่งให้สำนักงานจังหวัดนราธิวาสศาลากลางจังหวัดนราธิวาสที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม หก สี่ สอง หก สาม เจ็ด พร้อมนี้ขอเชิญชวนร่วมพิธีทอดผ้าป่าตามวันและเวลาสถานที่ดังกล่าว ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร